สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่นุ้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาพร้อมกับเจ้า Navara Cab SL ค่ะ คันนี้เลยนะคะ ราคา 609,000 บาทนะคะ ก็คันนี้เป็นสีดำนะคะ แนวแต่งก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าเลยค่ะ ออกแบบตามสไตล์ตามแบบที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันเลย คันนี้นะคะ แคมเปญเริ่มต้นก็ดาวตั้งแต่ 39,000 เท่านั้น แต่ว่าชุดแต่งเนี่ยพี่นุ้ยจัดให้เต็มนะคะ จัดให้จนแบบว่า เอารถออกไปแล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถคันนี้เป็นของน้องไพวันแล้วก็น้องวันนะคะ จากบางบัวทองเข้ามาดูรถในวันแรกนะคะ แล้วก็เลือกแบบเองนะคะ ออกแบบเอง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้าของเจ้า NISSAN NAVARA นะคะ Cab SL นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้า interlock สีดำด้านนะคะ พี่นุ้ยก็ตัดด้วยตัวหนังสือนาวาร่าสีแดงนะคะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะ ด้านหน้า Nissan นะคะ สีส้ม คันนี้ก็จะตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงตรงกันชนด้านหน้านะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED คู่หน้าค่ะ นะคะ ส่วนด้านข้างเราไปชมกันนะคะ ด้านข้างเนี่ยจะเป็น เวลาเราแต่งแล้วเนี่ยรถทุกคันนะคะ จะมีความแตกต่างของแต่ละคันก็จะมีเสน่ห์ของแต่ละคันเลย ก็ตั้งแต่แม็กยางนะคะ คันนี้เป็นแม็กยางน้องเลือกเองนะคะ เป็นแม็ก TMD นะคะ เลือกแบบเลือกสีเองนะคะ ยางก็เป็นยางฮันคุกขอบ 16 นะคะ คันนี้เลย มาพร้อมกับเจ้าคิ้วล้อค่ะ ให้รับกับคิ้วล้อ 6 นิ้วมีหมุดนะคะ คิ้วกับแม็กยาง ถ้ามองดีๆแล้ว นะคะ จะเสมอกันเลยนะคะ ไม่ได้ยื่นออก จากตัวรถเลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ เรื่องนี้ ด้าน ต่อไปนะคะ จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ ที่เห็นเด่นชัดเลย สติกเกอร์เนี่ย บอกเลยว่าเรามีแบบให้เลือกเยอะมากนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าอีกค่ะ สามารถเลือกแบบลายได้ คันนี้น้องไพวันแล้วก็น้องวันบอกว่าขอเป็นลาย Black Edition นะคะ ผ้าที่ด้านหน้ามาพร้อมกับเจ้าตัวหนังสือนะคะ NISSAN NAVARA ตัวสีเทาบันไดตัดด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะ สามารถเลือกแบบได้จะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะคะ ส่วน กระจกมองข้างเราก็ตัดด้วยสติกเกอร์สีแดง มาพร้อมกับ ฟิล์มไฮคูล เซรามิกนาโนที่กันความร้อนสูงมากนะคะ บอกเลยว่าฟิล์มไฮคูลรุ่นนี้กันร้อนจริงๆค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับกันสาดพร้อมช่องแคป ด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับเบ้ากันรอยประตูค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ roll bar 4x4 off-road นะคะ Rhino อันนี้ลูกค้าสามารถติดเพิ่มเองได้นะคะ หรือถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องติดอะค่ะ แต่คันนี้ลูกค้าระบุว่าขอติดเพิ่ม มาพร้อมกับฝาถังน้ำมันค่ะ สีดำด้านนะคะ นี่คือสติกเกอร์ด้านท้ายค่ะ มาพร้อมกับตัวหนังสือ NISSAN NAVARA นะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านท้ายกัน ด้านท้ายนะคะ กันชนของเราก็จะเป็นกันชนท้ายสีดำนะคะ ให้เข้ากับสีรถนะคะ เราสามารถเลือกได้แต่ส่วนมากก็จะติดเป็นกันชนสีตามตัวรถ หรือเราอยากจะเปลี่ยนเป็นกันชนโครเมียมเพื่อใช้งานก็เลือกได้ค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ ตัวนิสสันสีส้ม เดี๋ยวเราแล้วก็ด้านท้ายเหมือนกันค่ะ เราจะมาพร้อมกับครอบไฟท้ายนะคะ สีดำด้านอย่างที่เห็นนะคะ ค่ะ ก็มาพร้อมกับกระบะ liner นะคะ Nissan liner แท้จากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราไปพบกับภายในของเจ้า Navara Cab SL กันเลยนะคะ ตั้งแต่เบาะหนังเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ พอดีช่างกำลังมาติดตั้งอยู่ ก็เปลี่ยนจากเบาะผ้านะคะ นี่คือเบาะผ้าเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ให้เห็นเลย แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังสามารถเลือกได้ค่ะ ว่าต้องการได้สีดำสีแดง สีเทานะคะ หรือสีส้มระบุได้เลยค่ะ ส่วนด้านหน้าเครื่องเล่นนะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องเล่นจอ 7 นิ้วนะคะ ทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ส่วนที่เห็นคือกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ ขึ้นจอกระจกนะคะ ที่พี่นุ้ยจะแถมให้สำหรับคุณลูกค้านะคะ ให้เห็นเลยว่าเวลาเราขับรถนะคะ ก็จะบันทึกหน้าหลังในตัวนะคะ อย่างที่เห็นเพราะเราจะไม่ไปเชื่อมกับตัวเครื่องเล่นตรงกลาง เพราะว่าเน้นในเรื่องการรับประกันในระยะยาวนะคะ ส่วนด้านหลังก็มีเบาะแคปให้แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังมาพร้อมกับพรมเข้ารูปนะคะ ของกระบะรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปพบกับแคมเปญกันเลยค่ะ เดี๋ยวลืมไปด้านหลังนะคะ เราก็จะมีแอร์หลังให้นะคะสำหรับนิสสันนะคะ เดี๋ยวไปพบกับแคมเปญของเจ้านิสสันกันเลยค่ะคันนี้ค่ะ ก็พี่นุ้ยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ทักทายสายตรงเข้ามานะคะ หรือว่าจะ inbox เข้ามา แต่ถ้าพี่นุ้ยตอบช้าแนะนำว่าโทรสายตรงมาเลยนะคะ คุยรายละเอียดจะเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหน พี่นุ้ยก็ไปส่งมอบให้ ถึงที่ทั่วประเทศไทยนะคะ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ ไปหาลูกค้าก็ไม่เคยเก็บอะไรเพิ่มนะคะ มัดจำป้ายแดงอย่างที่เห็นนะคะ ก็เป็นการบริการก็พี่นุ้ยก็ไม่ได้เก็บ 3,000 นะคะ มัดจำป้ายแดงก็ไม่ได้เก็บนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ แล้วก็สำหรับแคมเปญ ที่พี่จัดให้นะคะ พยายามจะย้ำเสมอเลยว่า ไม่ว่าคุณลูกค้านะคะ จะทำอาชีพอะไรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับอาชีพและรายได้จริงๆ เพราะว่าคุณลูกค้าแต่ละท่านไม่ได้ผ่านแคมเปญเหมือนกันทุกเคสพยายามจะบอกทุกๆ ครั้งเลยค่ะ ว่าขึ้นอยู่กับรายได้และอาชีพ ถ้าเราเข้าเงื่อนไขไม่ยากเลยค่ะ 39,000 ทำมาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ผ่านสบายๆ ขอให้เข้าเกณฑ์เท่านั้นเป็นพนักงานบริษัทรับเงินผ่านบัญชีมีสลิป แคมเปญดาวเริ่มต้นจัดได้ผ่านสบายๆ หรือคุณลูกค้าที่เลือกที่จะดาวสูงนะคะ และเน้นผ่อนสั้น หรือว่าเลือกที่จะดาวสูงผ่อนยาว ผ่อนแบบสบายๆ เราก็มีให้เลือกค่ะ สนใจแคมเปญไหนนะคะ ก็ทักทายสายตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกๆกำลังใจที่มีให้นะคะพี่นุ้ยขอบอกเลยว่า ขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณจากใจในทุกๆ ครั้งจริง ๆ และก็จะขอดูแลรถคุณลูกค้าทุกๆท่าน ที่พยายามจะบอกเสมอว่าเป็นเหมือนรถพี่นุ้ยเองนะคะ มีอะไรที่พอจะให้พี่นุ้ยแนะนำก็บอกได้เลยนะคะ พี่นุ้ยยินดีนะคะ ก็อย่างรถแต่ละคันจะเห็นว่าแบบแต่ละแบบอาจจะไม่เหมือนกันเลย หรืออาจจะจับของแต่ละคันมารวมกันก็ขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าเองนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอฝากเจ้า Navara Cab SL สีดำนะคะ ราคา 609,000 คันนี้ไว้อีก1คันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคันต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ